ตอนนี้เป็นเวลา 01:50 แล้วนะ <laughs> ก็ยังอัดอยู่ฮะ เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันใน Survivor แต้มหมอบกันเหมือนเดิมนะครับ คนจำได้ไหมครับว่า part ที่ 2 ที่ผมได้บอกทุกคนไปนะครับว่า ผมจะทำหลุมรอบๆบ้านนะอะ ครั้งนี้เดี๋ยวให้มาดูกันว่าหลุมรอบบ้านคืออะไร มา ลงปรื๊บนี่เลยหลุมรอบบ้าน ซึ่งทุกคนอาจจะสงสัยนะว่าพี่ทำไว้ทำไมทำเพื่ออะไรครับ ก็ขอพูดไปเลยว่าไอ้ตรงรอบบ้านเราเนี่ย ทุกคนเห็นกระเบื้องตรงนี้ไหมนี่ตรงบล็อกเราอะบล็อกหินเราผมวางไว้ตรงนี้ แล้วก็จะวางกระเบื้องไว้ข้างล่าง ซึ่งฝั่งสองจุดเนี่ยมันจะเป็นจุดที่หมาป่ากับสิงโตอะมันเดินรอบๆกันอยู่ใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นผมจะเอาพวกหนามอะมาวางตรงนี้เพื่อให้พวกหมาป่ามันเหยียบแล้วมันโดนให้มันตายเลยเนี่ยเห็นไหม นี่แหละคือกับดัก <laughs> แล้วก็ส่วนริมแถวนี้ผมก็จะไว้นี่ ประตูเล็กๆน้อยๆแล้วก็วางกระจก2ชั้นด้วยนะครับ มางั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า ผมก็ เตรียมอุปกรณ์ทำหลายอย่างมากมีอะไรมั่งดูกันทาดา กระจก ประตูนี่ ทำจนเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวต้องทำประตูใหญ่เผื่อด้วยนะ มากี่ชั้นก็วางไปเลยวางไปเลย พอหลังจากที่ผมวางกับดักแล้วผมก็จะเปิดประตูเปิดขุดดินข้างบนให้มันตกลงมา ตายให้หมด <coughs> เราจะปิดกั้นเอาไว้หลังจากนั้นเราแค่กดก้มลงเหมือนเราตีหมาป่าเราแค่เปิดประตูแล้วก็ฟาดมันเข้าไปแล้วก็รีบปิดถ้าเราขึ้นน่ะ อุ้ยอุ้ย ตายเลยเมื่อกี้เร็วดูเลือดดิ เฮ้ย แรงจริงเนี่ยมันแรงจริงๆ ปิดตัวปิดด่วน คือต้องขึ้น ทุกคนคือมันแรงจริงนะเนี่ยผมเกือบตายอ่ะ โอเคเลือดเต็มหลอดโชคดีมาก <laughs> เมื่อกี้เลือดหมดเอาเพราะตกใจเลยอุ้ยมันมีหมอก ควันมาที่ตรงนี้ด้วย อ่ะเรียบร้อยต่อไปก็ขุดข้างบน เนี่ย จะขู่เล้งไหนพวกหมาอุ้ยลืมทำประตูต้องวางริมนี้ โฟริมนู้นก็ต้องวางริมนี้ เห็นไหมนี่แบบนี้แหละ ประฟาด <laughs> แต่ก็ดูเท่นะใช่ป่ะ บังไปครึ่งหนึ่งอะเนี่ย เฮ้ยมันบังไปครึ่งหนึ่งจริงเนี่ย โอ้โหต้องจัดใหม่หมดเลยทุกคน ได้ไหม อ๋อโยน เออนี่ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะนี่มันอะไรเนี่ย มนุษย์หมาป่า หูย อันนี้อย่างน่ากลัว ตอนเด็กผมกลัวมากเลย ตอนเด็กใครกลัวตัวนี้มั่งช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อย ยังไงมันต้องมีคนกลัวแหละ กระจกหมดแล้วเหรอ กระจกหมดแล้ว โอ้ my god คือมันไม่มีแล้วเหรอกระจก ไม่เป็นไรพวกนี้ก็หาใหม่ก็ได้ นี่เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก่อไฟหน่อยดีกว่า มันดูแบบ มืดครึบอะ เนี่ยก่อไฟตรงนี้นี่มันดูมืดหน่อย แปลงร่างดีกว่ามันโดกหู อีกอย่างหนึ่งผมไปเจอ อะไรอันหนึ่งที่มันน่าสนใจมาก มาคิดตรงเตาเผาก่อน ทาดา นี่ก็คือเป็นหินทองแดงรู้ไหมผมหาที่ไหน งั้นก็ตามมา พยายามขุดไปลึกเพื่อที่จะหาถังน้ำมาอัพถังน้ำนะผมก็ไปโหลดในโหมดโกงมาแล้ว ผมก็ดูนะว่าเอ๊ะอะไรมันคราฟได้ถังน้ำเนาะเพราะผมอยากจะปลูก ฟักทองมากเพื่อที่จะทำฟาร์มฟักทองอ่ะ ผมก็ไปดูเลื่อนดูเลื่อนดู แล้วก็ไปเจออีกอันหนึ่งซึ่งมันเป็นอันนี้เลย ก็หินเป็นหินทองแดงฮะ ดูแม่รูปร่างของบล็อกเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน ตรงนี้นี่ เนี่ยบล็อกนี้เลยนี่ทุกคนอาจจะดูแบบดูไม่ออกนะแต่ต้องดูฝีดีนะหากใครตาชัดอะดูฝีดีที่จะมีแบบ อ่อนๆอยู่เห็นไหมพอเราขุดปุ๊บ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  นี่ได้มาแล้ว3อัน ถือว่าได้เยอะ นะ เนี่ยอย่างเช่น ตรงไหนนะนี่อันนี้ปะดูก่อนดูก่อน อันนี้ไม่ใช่อันนี้ปะนี่ปะ นี่ก็ไม่ใช่ข้างบนเหรอข้างบนข้างบน อันนี้ปะนี่ไหม ใช่ฮะอุ้ยอยู่เยอะเลยอ่ะ เปิดไฟดูดีเห็นไหมเห็นจะเห็นชัดเลย แทบจะดูไม่ออกเอาตรงๆ แต่ก็ดูออกนิดนึง มาได้ทองแดงมาแล้วเราก็เอาไปอุ่นต่อ หลังจากนั้นมาคราฟทองแดงกัน เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อ1อันเป็นไอ้นี่เส้นต่อ เหมือนเป็นเส้นต่อสายไฟอ่ะทุกคนคงรู้เนาะ อ่ะครับถังน้ำเย่ถังน้ำแล้วเอามา2อัน2อันเย่ได้แล้วครับถังน้ำ เหลือแค่พรุ่งนี้เช้าไปตักน้ำแล้วก็มาทำฟาร์ม ผมว่าเอาฟาร์มใต้ดินนะถ้าเป็นฟาร์ม บนบกอะคงไม่ได้เพราะหมาป่ามันชอบเหยียบ เฮ้ยหรือว่าเราทำฟาร์มบนดาดฟ้าดีอะ เฮ้ยน่าสนใจน่าสนใจ ก็ไม่ได้อะเพราะมันเป็น อีกที่หนึ่งที่เราตั้งจุดหมาย มานี่กับดักพร้อมใช้งานแล้วครับ ผมว่ามันจะลงไหม ผมว่าหมาป่าไม่น่าฉลาดมาก เสร็จแล้วอุ้ยแต่กลัวระแวงไปตกกันดิ <laughs> คือมันระแวงอะเนี่ยบางครั้งอาจจะมีตัวบังคับเราอาจจะเผลอไปเหยียบตรงอื่นเฮ้ยดูดีบ้านเรา ตั้งแต่เมื่อก่อนเป็นบ้านใต้ดินครั้งนี้ก็เป็นรูปร่างแล้ว ต่อไปก็ ทดสอบฮะ ทดสอบเหยื่อ ทุกคนอีกอย่างหนึ่งผมไปเจอหลุมอันนึงมาเว้ยเดี๋ยวพาไปดู นะ งั้นก็พาไปดูเลยไม่ต้องเสียเวลา เนี่ยน่าจะหลุมนี่แหละเนี่ยทุกคน ดู อยู่กันเต็มเลย โอ้ <laughs> ก็ว่าอยู่มันไปไหนหมด เฮ้ยเดี๋ยวผมยังไม่ได้อุ่นไอ้นี่เลย หน้าต่างกูตรงนี้ทำหน้าต่างด่วนเร็ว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  เนี่ยดูมันจะหลับให้ได้มันจะหลับให้ได้ เฮ้ยตื่นตื่นตื่นก่อนตื่นก่อน อุ้ย ผมงงอะดู เฮ้ยทำไมมันวางไม่ได้อะ แปลก วางไม่ได้ผมก็มีทางแก้ปัญหานะไม่ใช่ไม่มีทาง เราก็แค่ เปลี่ยนจากไอประตูเนี้ย ไปเป็นสิ่งนี้แทน เอา เฮ้ยค้าไม่ได้เหรอ แป๊บหนึ่ง รั้วเฮ้ยทำไมมันแบบแปลกว่ะ ล่วงงี้คราฟได้แต่อีกแบบหนึ่งคราฟไม่ได้ผมงงอ่ะมันคราฟไม่ได้อ่ะ ถ้าเป็นแบบหินนะอ่ะ ไหนลองดูดิแบบหิน แบบหิน ไม่ไงแบบหินก็คราฟได้เป็นแบบนี้ แต่บันได เฮ้ยงงว่ะ งง เมื่อกี้ยังใช้งานได้ครั้งนี้ใช้ไม่ได้แล้ว งั้นก็ปิดผนึกไว้แล้วกันนะนี่เอาละได้สักที ไม่รู้เป็นไร จนบ้านไม่สมบูรณ์เลย <laughs> เอาละ มาหนูทดลอง เรามาทำหอกกันซึ่งหอกก็แค่ทำแบบนี้นะครับหอก ซึ่งคือหอกหิน แต่หิวข้าวเว้ยกินข้าวก่อนดีกว่าอุ้ยเนื้อมีแค่7 อันแล้ว เดี๋ยวต้องหาเพิ่ม หาเหยื่อแป๊บหนูทดลองโอ้โหต้นไม้บัง ไหนนะไหนนะ แถวนี้มีไหม เฮ้ยเอางี้ งั้นรอกลางคืนเลยไหมล่ะ มันจะได้บุกมาเยอะ แต่เมื่อกี้เห็นยังอยู่เยอะเลยนะไอ้พวกเสือสิงโตเนี่ย อะ แต่เย็นละ เรามาดูกันพวกสัตว์ทดลอง จะดูบนดูล่างดีไปดูล่างไหม ต้องดูล่างดิจะได้ดูว่ามันทำงานยังไง หมาก็เข้ามาดีพวกหมาป่าเข้ามาเข้ามาเข้ามา เดี๋ยวฟิตอนนี้มันกำลังมืดๆตอนเย็นอยู่ ต้องรอ น่าเบื่อรอบ่อยเหลือเกิน มายังมายัง คือรออยู่เนี่ย ตอนนี้คือรอ เฮ้ยปกติมันมาแล้วนะ เฮ้ยแปลกทุกคน ไม่มี ฮะ นี่ไงนี่ไงพระจันทร์เต็มดวง เอ้ยไม่เต็มดวงดิมันไม่เต็ม เฮ้ยแปลกปกติมันควรมาแล้วนะ เฟียงอยู่กันเยอะนะ แต่ไปไหนแล้ว เฮ้ยเอางี้เอางี้ ลองเอาหมูป่า นี่โดน แนวดีมันมากับดักไหม นี่เต็มเต็มเย้ โอเคทุกคนเหมือนว่ามันรู้ว่าเราวางกับดักแล้ววันนี้มันไม่มาเลยอะ คือไม่มาเลยสักตัวหนึ่ง เฮ้ย มือผมนี่มันไม่อยู่ไม่สุกเนาะฮะ เนี่ยดูดิเอ้า ดูกับดักดูกับดัก พังหมด โอ้โหมึงเพิ่งโผล่มา นี่ โดนตุยเรียบร้อย เดี๋ยวดูแป๊บ นั่นไงผมว่าแล้วมาอยู่ตรงนี้หมดดีกว่า งั้น อุ้ย เอาอย่างนี้ เทน้ำปุ๊บ มาได้ไหม ปุ๊บเทน้ำปุ๊บเราวิ่งเร็วเร็วโอเคตรงนี้แหละ อย่าวิ่ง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  เล็งไว้เล็งไว้ ตรงนี้แหละ อย่างนี้แหละ เปิบ เนี่ย <laughs> เฮ้ยเห็นแล้วฝ่าใจเห็นแล้วฝ่าใจ ตรงนี้ไปไหนกันหมดแล้ว ไม่อยู่แฮะ โอเคฮะท่านผู้ชมครับครั้งนี้ผมก็แค่มาสร้างกับดักชั้นใต้ดินนะครับก็มันอาจจะไม่สำเร็จก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะก็มันเกิดปัญหาหลายอย่างทุกคนก็เห็นในคลิปอยู่นะครับไม่รู้เพราะอะไรนะ โอเคฮะผมก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมาทำ บ้านชั้น2เพิ่มกับ ฟาร์มชั้นใต้ดินนะ เดี๋ยวผมมาทำต่อนะครับ ใน part ที่3เอ้ย part ที่4นะ โอเค หากใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ งั้นอย่าลืมกด Subscribe ให้ถึง 5,000 sub ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ยัง 4,000 sub อยู่นะ กด Subscribe เลย กด Subscribe เลย โอเค งั้นผมก็ขอไปละ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ หากใครมีข้อมูลเพิ่มเติมต่อก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยนะ ไปละ บ๊ายบาย หากน้องๆชอบ อย่าลืมกด Subscribe ให้โยด้วยนะครับ หากไม่อยากพลาดคลิปของโย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ